ทำไมมือใหม่ไม่กล้าขับรถออกถนนใหญ่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมีวิธีช่วยครับ เพื่อให้มือใหม่กล้าที่จะขับรถออกถนนใหญ่ครับ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ข้อแรกนะครับก็คือ ฝึกฝนในที่ที่ปลอดภัยครับนะครับ จะเป็นถนนที่เป็น local นะครับ ไม่ค่อยมีรถถนนโล่งๆนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับต่างจังหวัดก็ได้เปรียบหน่อยนะครับ ถ้าเป็นแถวๆคนในเมืองล่ะนะครับ ก็ลองไปหาสถานที่ที่เป็น private หน่อย เป็นซอยที่แบบเป็นซอยร้างหน่อย เป็นซอยที่หมู่บ้านร้างหน่อยอะไรเงี้ยลองหาพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีรถ หรือว่ามาฝึกตอนช่วงกลางวันคนเข้าไปทำงานกันหมดใช่ไหมตามหมู่บ้านเงี้ยเราก็มาฝึกตามหมู่บ้านเพราะว่าถนนมันจะโล่งตอนกลางวันไม่ค่อยมีคน เราก็ค่อยฝึกค่อยทำไปครับผม เวลาฝึกนะครับ เริ่มจากจุดง่ายๆครับ เริ่มจากง่ายๆก่อนเหมือนที่เราเรียนหนังสือใช่ไหม อนุบาลแล้วก็ท่องกอไก่ขอไข่ก่อนนะแล้วก็มาบวก1บวก2ก็มาบวกคูณหารอะไรเงี้ยเริ่มจากง่ายๆก่อนครับ อย่างเช่น ขับตรงๆขับตรงๆพยายามคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับ พอเริ่มขับรถได้ปุ๊บเพิ่มความเร็วอีกนิดนึงจากที่เคยวิ่ง 3 กิโล 5 กิโลเมตรนะครับก็เริ่มเป็น 10 กิโล 15 กิโล 20 กิโล 30 กิโล นะทีนี้เมื่อเราขับคล่องแล้วนะครับ เราก็เริ่มดูกระจกมองข้างนะครับ ผมเวลาขับรถนะครับ จับพวงมาลัย จับพวงมาลัยปุ๊บรถขับรถตรงๆดูตรงๆ เสร็จแล้วเมื่อเราขับคล่องแล้วนะครับ แล้วก็ลอง มือเกร็งนะครับเกร็งที่พวงมาลัยปุ๊บแล้วก็ ดูกระจกมองข้างนะครับ แล้วกลับมามองด้านหน้า ดูซิว่ารถมันตรงไหมฝึกไปปุ๊บฝั่งซ้ายได้ไหมตรงๆไป ดูขวาปุ๊บกลับมองด้านหน้าตรงๆไป แช่ซ้ายนิดๆปุ๊บแล้วก็ กลับมองหน้า เช็คว่ารถตรงไหมถ้ารถตรงแสดงว่ามือเรานิ่งแล้ว นะครับพยายามเริ่มจากช้าๆเริ่มจากง่ายๆจากจุดง่ายๆแล้วค่อยๆอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆเพิ่มความยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม พอได้ปุ๊บ มองกระจกมองข้างแล้วรถนิ่งแล้วขับรถตรงเลยแล้ว ลองเบรกดูซิฝึกเบรกเบรกยังไงเหยียบลงไปค่อยๆเหยียบฝึกเหยียบอย่าให้หัวทิ่มหัวตำลองดูลองฝึกเหยียบคันเร่งมาปุ๊บ เหยียบเบรกปุ๊บกดลงไปเกร็งเท้าค่อยๆกดลงไปให้รถหยุด เพิ่มน้ำหนักเข้าไปลองจับอาการรถเราว่ารถของเราเหยียบแค่ไหนแล้วรถมันหยุดนะครับลองไปฝึกดูครับ ต่อมาข้อที่2เป็นอะไรไปดูครับ ข้อที่2นะครับก็คือเรียนรู้นะครับรถของเราเนี่ย มัน อะไรยังไง รถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันอย่างรถจีนรถยุโรปก้านไฟเลี้ยวก็จะอยู่ฝั่งซ้ายรถจีนบางคันก้านไฟเลี้ยวก็อยู่ฝั่งขวานะครับรถญี่ปุ่นก้านไฟเลี้ยวก็อยู่ฝั่งขวานะครับปุ่มสตาร์ทอยู่ฝั่งไหนเอาเท้านี่วางไว้ที่เบรก ลองขยับมาที่คันเร่งดูซิฝึกนะครับ จับความรู้สึกนะว่าเท้าอยู่ที่เบรกหรืออยู่คันเร่งหลับตาดูเท้าตวัดไป อันนี้เบรกจับความรู้สึกว่าขากับเท้าเรามันอยู่ยังไง ยกมาที่คันเร่งจับความรู้สึกว่า เราเหยียบคันเร่งเนี่ย แป้นมันเรียวไหมขาเราบิดยังไงเอียงยังไงจับความรู้สึกให้ได้นะครับผมแล้วก็ฝึกนะครับเอาเท้าแตะแล้วก็จับความรู้สึกให้ได้ว่า นี่คือเบรกหรือคันเร่งเราจะได้ไม่หลงคันเร่งนะครับเวลาเราขับรถไปเนี่ยนะครับเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อตอนนี้เท้าอยู่ที่คันเร่งหรือเบรก นะครับไม่ใช่ว่าก้มลงไปดูอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องใช้ความรู้สึกนะครับ เอาเท้าตวัดไปตวัดมาเนี่ยจับให้ได้ว่าตอนนี้อยู่คันเร่งหรืออยู่เบรกนะครับ ให้รู้ด้วยตัวเองไม่ใช่ก้มลงไปดูห้ามโกงนะครับถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะไม่เป็น ต้องฝึกนะครับฝึกเอาความรู้สึกของเราให้ได้ว่าตอนนี้เท้าอยู่ไหนต้องจับให้ได้นะครับ จับความรู้สึกเลี้ยวพวงมาลัยหมุนปุ๊บคืนลองเลี้ยวไปปุ๊บแล้วคืนมาสิ รถหน้ารถเนี่ยมันตรงกับถนนตรงกับเลนไหมเลี้ยวมาปุ๊บ เลี้ยวมาสักหน่อยนึงแล้วก็คืนล้อมาจับอาการรถว่า รถมันตรงกับถนนไหม ฝึกอย่างนี้ครับฝึกง่ายๆฝึกง่ายๆเริ่มไปเลยครับแบบนี้ค่อยๆทำ step เนี้ยมันจะสำหรับคนที่ไม่ค่อยเป็น นะครับหรือว่าไม่ค่อยมั่นใจ สำหรับคนที่เริ่มมั่นใจแล้ว ต่อมา step นี้เลยครับผม ข้อที่3ครับผมนะครับ step ต่อมานะครับก็คือข้อที่เราจะต้องออกถนนใหญ่แล้วนะครับแต่ก่อนออกถนนใหญ่เราก็ต้องทำการบ้านก่อนยกตัวอย่างเช่น เราต้องรู้ว่า ถนนที่เราจะไปนะครับมีถนนมีรถมากน้อยแค่ไหนถนนกว้างแค่ไหนต้องทำการบ้านนะครับต้องไปดูขับมอเตอร์ไซค์ไปดูปั่นจักรยานไปดูเดินไปดูนะครับผมแล้วก็ต้องจำให้ได้ว่าอ๋อถนนแบบนี้มันเป็นแบบนี้ ช่วงนี้มันมีเนินช่วงนี้มันเลี้ยวยังไงลองวิ่งดูก่อน วิ่งให้ชินเพื่อให้เราชินกับถนนชินกับรถชินกับการเลี้ยวพวงมาลัยชินกับการเติมคันเร่ง ชินกับการเบรกนะครับขับวิ่งไปนะครับเลี้ยวโค้งยังไงให้อยู่ในเลนไม่กินเลนฝึกนะครับจำให้ได้ว่าถนนโค้งแบบนี้จำความรู้สึกให้ได้ว่าพวงมาลัยเราดึงมากน้อยแค่ไหนนะครับเติมคันเร่งมากน้อยแค่ไหนจับความรู้สึกให้ได้จำให้ได้ ทำไปเรื่อยๆทำบ่อยๆนะครับไม่ต้อง ไปซีเรียสนะเพราะว่าร่างกายเราจะเรียนรู้นะครับสมองเราจะเรียนรู้ เราทำไปเรื่อยๆเลยครับทำไปเรื่อยถ้ามีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ครับครูมันไปฝึกแล้วมันก็ยังไม่ได้ไม่เป็นไรครับอย่าไปเกรงอย่าไปเครียดฝึกไป ทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวร่างกายมันจะเรียนรู้เดี๋ยวมันจะเป็นเองโดยอัตโนมัติไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปเกรงไม่ต้องไปเร่งไม่ต้องไปรัดมันนะครับไม่ต้องไปพยายามบังคับให้มันเป็นเดี๋ยวมันเป็นเองเลยนะครับจริงๆมันจะเป็นเองเลยพยายามฝึกนะครับขับวนไปวนไปเลี้ยวโค้งไปหมุนพวงมาลัยไป ถ้ารู้สึกว่ารถมาเร็วยกเท้ามารอที่เบรกรถพอเรายกเท้าออกมันก็จะช้า แต่ถ้ามันยังเร็วไปอยู่แตะเบรกเบาๆลงไปนะครับโค้งตามทางเลี้ยวเวลาเลี้ยวอย่ารีบหักถ้าเลี้ยวรีบหักนี่คือเลี้ยวหักศอกเลี้ยวหักศอกอย่างเช่นเลี้ยว90องศาเงี้ยเลี้ยวเลยเลี้ยวเข้าซอยเลี้ยวออกจากซอยหรือว่าเลี้ยวจากซอยหนึ่งไปอีกซอยหนึ่งเงี้ยเลี้ยว90องศาเงี้ยอันนี้หักเยอะถ้าเป็นโค้งยาวๆเนี่ยดึงพวงมาลัยมาปุ๊บจับความรู้สึกให้หน้ารถเรามีความรู้สึกโค้งตามทางไปนะครับฝึกบ่อยๆเดี๋ยวมันจะจับทางได้เองครับต่อมาข้อที่4ครับเป็นอะไรไปดูครับ ข้อที่4ครับก็คือขับอย่างระมัดระวังครับผมก็คือเวลาขับรถเนี่ยนะครับ ฝึกมองไปไกลๆมองไปไกลๆว่า ด้านหน้า มีรถอยู่ไหมมีมอเตอร์ไซค์ที่จะออกมาจากซอยไหมมีใครปั่นจักรยานอยู่ไหมมีใครเดินอยู่ข้างถนนไหมนะครับมีขอนไม้วางอยู่ไหม มองไกลๆพอมองไกลๆแล้วกลับมามองใกล้ๆว่ารถของเรายังอยู่ในเลนไหมเรายังวิ่งตรงเลนไหมไม่ใช่มองไกลอย่างเดียวแล้วก็เฉียวด้านข้างนะครับมอเตอร์ไซค์วิ่งตามหลังมาเดี๋ยวเขาจะชนเรานะครับดังนั้นฝึกนะครับอันนี้เป็นการฝึกก็ต้องฝึกมองไกลๆมองใกล้ๆสลับกันพยายามขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะครับอย่าใช้ความเร็วเกินที่เราคิดว่าเราเอารถไม่อยู่นะครับ ถ้าเริ่มต้นใหม่ๆก็อาจจะขับ 15 20 30 40 พอเริ่มเร็วขึ้นนะ40 50อย่างเงี้ย60ค่อยๆปรับตัวค่อยๆปรับตัวครับในความเร็วที่เราคิดว่าเราเอารถอยู่แต่ถ้าในเขตชุมชนมันเร็วมากไม่ได้แล้วก็วิ่ง20 30วิ่งไปเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นทางเปลี่ยวทางที่เป็นซอยที่อยู่หมู่บ้านร้างอะไรเงี้ยเราก็วิ่งปกติของเราลองฝึกดูวิ่งสัก15 20 30แช่ไปยาวๆ35 40แช่ไปยาวๆแล้วฝึก ยกคันเร่งเท้ามารอที่เบรกแต่เบรกเบาๆสิ แต่เบรกลองฝึกดูว่าหัวทิ่มไหมถ้าหัวไม่ทิ่มก็ยกเท้ามาเติมคันเร่งค่อยๆเติมให้รถมันเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เวลากดคันเร่งนะครับอย่ากดปุ๊บ กดไปปุ๊บแล้วจับความรู้สึกว่า ความเร็วพอเรากดไปเรื่อยๆเนี่ยค่อยๆกดนะค่อยๆกดค่อยๆกดกดเรื่อยๆพอกดลงไปปุ๊บคือช่วงแรกที่เรารถวิ่งอ่ะมันจะมีระยะห่าง ระยะช่องแกปในการกดพอกดมาระดับหนึ่งปุ๊บ มันจะเหมือนว่า ความเร็วมันจะเพิ่มขึ้น แล้วเราก็ค้างความเร็วไว้ วิ่งไปเรื่อยๆเนิบๆนะครับอาจจะมีความเร็ว30 35อาจจะเพิ่มขึ้น36 37ก็ช่างมัน แล้วก็ค้างความเร็วไว้นะครับแต่ช่วงที่เรายกคันเร่งแล้วเหยียบคันเร่งใหม่อ่ะมันจะมีแกปให้เรากดลงไปเพิ่มหน่อยนึงนะครับ แล้วแต่รถแล้วแต่คัน ลองดูครับกดลงไปปุ๊บได้ความเร็วที่เราต้องการค้างไว้ สั่งตัวเราว่านี่คือคันเร่งนะครับถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ตวัดเท้ามาที่เบรกได้เลยนะครับเตรียมตัวตวัดเท้าถ้าเราเห็นว่าข้างหน้ามันโล่งๆอย่างเงี้ย ฝึกตวัดเท้ามาที่เบรกแต่ไม่ต้องเบรกก็ได้ครับตวัดเท้ามาปุ๊บ รถยังมีความเร็วมันก็ยังไหลอยู่นะครับแล้วก็ตวัดเท้ากลับมาที่คันเร่งลองกดดูปุ๊บมันจะมีแก๊ปให้เรากดลงไปสักหน่อยนึงนะครับแล้วก็พอกดลงไปอีกสักหน่อยนึงเนี่ย พอมันเลยแก๊ปช่องว่างเนี่ย มันจะมีความเร็วเพิ่มขึ้น จังหวะนี้แล้วก็ยกคันเร่ง ยกคันเร่งนิดเดียวเลี้ยงคันเร่งไว้แล้วมันจะไปนิ่งๆยาวๆเลยครับไอ้ที่พูดมาเนี่ยบางคนอาจจะไม่เข้าใจต้องลองไปฝึกดูครับผมนี่คือ ข้อที่4นะครับในการ ขับรถด้วยความ ระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยนะครับต่อมาข้อที่5ครับคืออะไรไปดูกันครับ ข้อที่5ครับก็คือสร้างความมั่นใจให้ตัวเองครับ นะครับวิธีการสร้างความมั่นใจให้ตัวเองก็คือขับบ่อยๆนั่นเองครับขับบ่อยๆขับไปเรื่อยๆนะครับเวลาเกิดอะไรขึ้นข้อสงสัยนะมีข้อสงสัยถาม คนที่นั่งไปด้วยนะครับอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พี่ชายพี่เขยน้าชายลุงข้างบ้านหรือไม่ว่ากับคุณครูที่เราไปเรียนด้วยนะครับก็ถามเขาว่าสถานการณ์แบบนี้เราต้องทำยังไง เราทำแบบนี้ถูกต้องไหมนะครับถ้าณตอนที่เราขับเรายังไม่กล้าถามเราก็บอกครูเดี๋ยวพอหยุดพักแล้วหนูขอถามหน่อยนะหนูสงสัยเรื่องนี้ก็ค่อยถามก็ได้นะครับผมพอเรารู้นะครับไอ้ที่ถามเนี่ยเพราะว่าเราไม่รู้ใช่ไหมไอ้ที่ถามเนี่ยมันก็จะเป็นประสบการณ์ให้เรานะครับ อ๋อ เวลาเลี้ยวเนี่ย ถ้ามันเป็นโค้งแบบนี้เราก็ไม่ต้องหมุนเยอะเราก็หมุนแค่ให้รถมันโค้งตามทาง ถ้าเราไม่มั่นใจอ๋อเราก็ยกเท้ามาเราที่เบรกแค่ยกเท้าเราไม่ได้วิ่งเร็ว ความเร็วมันก็ลดลงแล้วนะเราก็จะได้รู้มันก็จะมีประสบการณ์เวลาเข้าโค้งเนี่ยปุ๊บบางคนเราเห็นเขาเข้าโค้ง มันความเร็วไม่ได้เร็วมากแต่เขาก็ไม่ได้แตะเบรกทำไมเขาไม่แตะเบรกทางโค้งมันต้องแตะเบรกสินะครับเพราะบางคนความเร็วเขาได้ความรู้สึกเขาได้ว่าความเร็วมันโค้งตามทางเนี่ย มันไปโค้งมาตามทางเลยความเร็วมันได้ความรู้สึกว่าความเร็วแค่นี้แหละมันเกาะโค้งได้แล้วไม่ต้องเหยียบเพิ่มไม่ต้องเหยียบเบรกเขาก็ไม่ได้เหยียบเขาแค่เลี้ยงคันเร่งไว้แล้วก็โค้งตามทางก็ประคองพวงมาลัยเวลาตามองก็มองปลายโค้งนะครับมองปลายโค้งว่า ปลายโค้งมีมอเตอร์ไซค์สวนมาไหมมีใครจอดรถไหมนะครับ พอมองปลายโค้งเสร็จกลับมามองหน้ารถว่ามันโค้งตามทางไหมก็มองสลับกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าขับคล่องๆนะครับขับคล่องแล้ว พยายามฝึกมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาดูว่ารถของเราตั้งตรงไหมในเลนเนี่ยตอนที่เรามอง รถมันเฉมันเอียงไหมฝึกนะครับฝึกมองกระจกหลังปุ๊บกลับมามองด้านหน้าแล้วดูว่ารถมันเฉมันเอียงไหมพยายามเกร็งมือนะครับตอนแรกๆอาจจะต้องเกร็งมืออาจจะต้องแบบจับแน่นๆหน่อยพอเราทำบ่อยๆชินๆปุ๊บ กล้ามเนื้อมันชินแล้วกล้ามเนื้อมันรู้ตำแหน่งแล้ว เราก็ต่อไปพอเราขับคล่องแล้วมันไม่จำเป็นต้องจับแน่นๆเลยมันจับรวมๆสบายๆมันก็ได้แล้ว แต่ว่ามันก็ต้องฝึกก่อนที่จะสบายๆเนี่ยมันก็ต้องฝึกก่อนมันต้องจับแข็งๆจับแน่นๆจับ ฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆให้กล้ามเนื้อมันจำได้นั่นเองนะครับนี่คือการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองพอเรามีความรู้สึกว่าเราคุมรถได้อยู่แล้วสามารถเติมคันเร่งได้แล้วสามารถเบรกได้แล้ว ระยะเบรกในการเบรก เราสามารถเบรกให้มันใกล้ๆกับชั้นชิดได้แล้ว พยายาม ฝึกดูกระจกมองข้างนะครับพอดูกระจกมองข้างเสร็จแล้วทีนี้ช่วงที่5เนี่ยช่วงที่เราพยายามปรับตัวให้เข้ากับรถให้กับถนนเนี้ยเราต้องฝึกทุกอย่างนะครับดูกระจกมองข้างดูกระจกมองหลัง เปิดไฟเลี้ยวนะครับเท้าคุมคันเร่งคุมเบรกคุมให้อยู่หมัดนะครับเพราะว่าหลังจากข้อที่5แล้วเนี่ย หลังจากข้อที่5แล้วเนี่ยจะไปข้อที่6นี้คือเราจะออกถนนใหญ่แล้วนะครับดังนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมให้ของเราเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับ ดูกระจกมองข้างหันดูรถห้ามเฉ จะเลี้ยวซ้ายก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวซ้ายรู้แล้วว่าด้านหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายเปิดไฟซ้ายไว้รอรู้แล้วว่าด้านหน้าเราจะเลี้ยวขวาเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้รอฝึกยิงไฟสูงด้านหน้ามอเตอร์ไซค์ไม่ออกมาจากซอยเราขับรถมาเร็วเราไม่กล้าเราเบรกไม่ทันแล้วยิงไฟสูงฝึกยิงไงครับไฟสูงก้านไฟเลี้ยวดึงเข้าหาตัวเองดึงฟึบดึงฟึบฟึบ พอเราดึงครั้งหนึ่งไฟหน้าก็สว่างวาบครั้งหนึ่งดึงฟึบฟึบไฟหน้าก็สว่างฟึบฟึบอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องฝึก นะครับดังนั้นพอเราฝึกเราคล่อง คิดแล้วว่าจะทำอย่างเงี้ยแล้วมือมันไปเองโดยอัตโนมัติคราวนี้ออกถนนใหญ่จะง่ายละทีนี้ก็คือข้อ6ครับผมออกถนนใหญ่กัน ข้อที่6ครับออกถนนใหญ่กันนะครับเมื่อเราเตรียมความพร้อมของเราได้แล้วนะครับถนนเส้นนี้เราทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วรถคันนี้รถของเราเรารู้แล้วว่าไฟเลี้ยวอยู่ตรงไหนเบรกลึกแค่ไหนคันเร่งกดลึกแค่ไหนเวลาคุมพวงมาลัยดูกระจกมองข้างมือเรานิ่งแล้วคราวนี้ออกถนนใหญ่กัน พอออกถนนใหญ่สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าพักผ่อนให้เพียงพอสบายๆพักผ่อนให้เพียงพออย่าไปเครียดนะครับ รู้ว่าตื่นเต้นใจเต้นตุบๆตุบๆตุบๆเลยจะรอดไหมเนี่ยอันตรายไหมเนี่ยรถใหญ่เยอะจังเลยมอเตอร์ไซค์สวนเลนอีกต่างหากไม่ต้องไปซีเรียสครับ วิ่งตามเพื่อนๆไปเลยนะครับดูให้ปลอดภัยรถเราจะออกจากซอยนะครับเพื่อเข้าถนนใหญ่ดูฝั่งขวาว่ามีรถมาไหมมีช่องว่างเยอะไหมรถส่วนใหญ่เขาวิ่งเลนไหนถ้าเขาวิ่งเลน2เลน3เหลือเลน1เราก็เข้าเลน1มาก่อนตั้งรถให้ตรงก่อน ก่อนจะเลี้ยวซ้ายไปก่อนดูฝั่งนู้นมีมอเตอร์ไซค์สวนเลนมาไหมดูให้ชัวร์เลี้ยวตั้งรถให้ตรงเติมคันเร่งไปเลยเติมคันเร่งไป พอเติมคันเร่งไปปุ๊บดูกระจกมองข้างฝั่งขวาออกเลนขวาได้ไหม ถ้าข้างหลังเข้ามาเร็วก็เราก็ให้เขาไปก่อนชะลออาจจะท้ามารอที่เบรกหรือถ้าข้างหน้าโล่งก็ไม่ต้องเบรกก็เลี่ยงคันเร่งไปพอคันนี้แซงไปปุ๊บดูด้านหลังมีรถมาไหมถ้ามีมันห่างห่างแล้วเขาไม่ได้ขับมาเร็วเขาขับมาช้าๆเอื่อยๆเปิดไฟเลี้ยวเติมคันเร่งแล้วดึงรถเข้าไปอยู่ในเลนเติมคันเร่งนะต้องเติมคันเร่งนะถ้าไม่เติมออกมาช้าๆปุ๊บ เขาจะวิ่งมาชนตูดเราดังนั้นเราต้องฝึกเติมคันเร่งนะครับเนี่ยจังหวะก่อนหน้านี้ 4-5 ข้อที่เราฝึกมาเราเติมคันเร่งเติมให้คุ้นชินกับคันเร่งพอเติมคันเร่งได้ปุ๊บวิ่งไปปุ๊บ แล้วก็วิ่งตั้งรถให้ตรงถนนเหลือบดูกระจกมองข้างสิข้างหลังเขาจี้ตูดมาไหมข้างหลังเขามาเร็วไหมข้างหลังเขาอยู่ห่างไหมนะครับเราพอเราดูถ้าเราไม่มั่นใจแล้วก็ดูกระจกมองหลังว่าข้างหลังเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยว่า คันหลังนี่เขามาเร็วไหมเขาจะแซงเราไหมเขาจะจี้ตูดเราไหมนะครับแต่ถ้าโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเราเห็นว่าคันข้างหลังนู้นมันเล็กๆไม่ได้มาเร็วมาเรื่อยๆเราเติมเร่งออกปุ๊บไปเลนกลางแล้วก็เติมคันเร่งไปเลยแล้วก็วิ่งในความเร็วที่เราคิดว่าเราถนัดวิ่งสัก60 70 80ค้างไว้ยาวๆค้างไว้พอค้างไว้80เริ่มได้แล้ววิ่ง90สิ90 100นะเผลอแป๊บเดียวครูหนูเผลอไปเหยียบ120แล้วครับครูนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับพอเราขับคล่องเผลอแป๊บเดียว120เลยไม่รู้ตัวนะครับแฟนสะกิดข้างๆเธอ120แล้วนะ120แล้วนะโอ้ตกใจยกคันเร่งเลยครับมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับตั้งใจฝึกลองฝึกดูครับครูตั้มมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆเลยมันก็ไม่ได้เป็นร้อยเป๊ะ 100% แต่เราก็เทียบเคียงเอา คนแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่อันนี้ก็คือเป็นแค่แนวทางนะครับผม ต่อมาข้อที่7ครับเป็นอะไรไปดูครับ ต่อมาข้อที่7ข้อสุดท้ายครับก็คือว่า เมื่อเราขับรถออกถนนใหญ่แล้ว step ต่อมาก็คือวิธีการการอ่านป้ายทะเบียนไม่ใช่ วิธีการการอ่านป้ายจราจร <laughs> การอ่านป้ายจราจรนะดูว่าป้ายจราจรแบบนี้อยู่ช่วงนี้มันเป็นยังไง ป้ายที่มีไฟกระพริบ บางทีเราไปตามสี่แยกไฟแดงเนี่ย มันมีไฟกระพริบสีเหลืองกระพริบกระพริบ ไม่เขียวไม่แดงสักทีแสดงว่าเราผ่านได้แต่ต้องผ่านด้วยความระมัดระวังแล้วก็ต้องเบรกชะลอนะครับแต่ถ้ามันเหลืองแล้วแดงเราก็ต้องเบรกวิธีการดู มีป้ายสามเหลี่ยมไฟกระพริบมีรูปคนข้ามถนนก็ดูด้านหน้าว่าเป็นทางม้าลายไหมเราก็เตรียมตัวชะลอดูซ้ายดูขวา ว่ามีคนข้ามถนนไหมถ้าไม่มีเราก็ไปแต่บางทางม้าลายบางที่มันก็จะมีไฟแดงไฟเขียวถ้าเป็นไฟแดงเราก็ต้องหยุดนะจ๊ะหยุดเพื่อให้คนข้ามถนนนะจ๊ะเพราะว่าบางทีทางม้าลายก็จะมีปุ่มกดข้างทางก็จะมีปุ่มกดปุ๊บพอคนจะข้ามถนนเขาจะกดปุ่มแล้วตัวนับมันก็จะนับถอยหลังให้เป็นไฟแดงพอไฟแดงปุ๊บ เราก็ คนก็จะข้ามถนนดังนั้นจังหวะนี้คนส่วนใหญ่เขาก็ไม่หยุดถึงแม้จะเป็นในเขตชุมชนแต่เราต้องหยุด ใครไม่หยุดช่างเขาเราต้องหยุดครับหยุดเพื่อให้คนข้ามถนนไปก่อนเวลาขับรถอ่านจังหวะดีๆรถข้างหน้าเขาจะเบี่ยงเลนเข้ามาเขาเปิดไฟเลี้ยวจังหวะที่เรามีระยะห่างเนี่ยเราเบรกให้เขาได้ไหมชะลอให้เขาเข้ามาได้ไหมไม่ต้องใจแคบเราเป็นมือใหม่ ใจกว้างๆไว้ใจกว้างๆไว้นะครับค่อยๆฝึกนะครับให้คันใหญ่ให้คันใหญ่ให้คันแซงให้เขาอยากเข้ามานะครับไม่เป็นไรไว้เราขับเก่งๆคล่องๆถ้าเขาเข้ามาแบบไม่ถูกกฎหมายเข้ามาแบบลักไก่เข้ามาแบบเห็นแก่ตัวอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราจะให้หรือไม่ให้เขาถ้าเราไม่อยากเสียเวลาก็ปล่อยเขาไปแต่ถ้าเราคิดว่าต้องดัดนิสัยนะแบบนี้เราก็ยังให้เขามันก็ต้องฝึกกันไปขับรถออกต่างจังหวัดด้านหน้าเป็นไฟแดง รถวิ่งมาเร็วๆก็เปิดไฟฉุกเฉินลองฝึกดูนะครับเอื้อมมือไปปุ๊บไปกดไฟฉุกเฉินให้รถมันช้าลงนะครับเวลาเราเบรกช้าลงเนี่ย รถข้างหลังก็วิ่งมาเร็วถ้าเขาเห็นไฟฉุกเฉินฟึบฟึบฟึบเนี่ยเขาก็จะชะลอนะครับสังเกตดีๆเวลาขับรถออกต่างจังหวัดเจอไฟแดงสี่แยกถนนหลักนะ รถ10ล้อรถบัสรถอะไรเงี้ยที่เขาเซียนเขาก็จะเปิดไฟฉุกเฉินให้ข้างหลังรู้ว่าเฮ้ยด้านหน้ามีไฟแดงนะเฮ้ยด้านหน้ามีการทำถนนนะแต่คือคนข้างหลังเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไรแต่พอเขาเห็นไฟฉุกเฉินปุ๊บเขาก็จะชะลอกันแล้วอันเนี้ยมันก็จะเป็นการฝึก step เป็นการเรียนรู้เป็นประสบการณ์แล้วนะครับอันเนี้ยก็ต้องไปฝึกกันบนถนนจริงๆแล้วนะครับนี่คือข้อ 7 ที่เราต้องไปเรียนรู้บนถนนจริงๆนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางเป็นวิธีการฝึกขับรถให้สำหรับมือใหม่นะครับลองไปฝึกดูลองไปทำดูนะครับอาจจะยังไม่กล้านะครับอาจจะยังมึนๆงงๆอยู่อาจจะสองจิตสองใจนะครับค่อยๆฝึกจากง่ายๆไปหายากเดี๋ยวมันก็จะได้ครับเป็นกำลังใจให้มือใหม่ทุกคนนะครับผมต้องทำได้แน่นอนครับแต่ถ้าใครนะครับสนใจ พี่ตั้มอยากเรียนกับพี่ตั้มนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ID ไลน์กับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้ผมใส่ไว้แล้วนะครับลองเข้ามาถามก่อนว่าค่าเรียนเท่าไหร่ค่าคอร์สเท่าไหร่อะไรยังไงหนูอยู่แถวแถวสมุทรปราการครูตั้มมาสอนได้ไหมหนูอยู่แถวปทุมครูตั้มมาสอนได้ไหมหนูอยู่แถว คลอง6คลอง7ครูตั้มมาสอนได้ไหมนะครับลองเข้ามาคุยกันดูนะครับครูตั้มสอนแต่กรุงเทพอย่างเดียวเหรอนะครับผมสอนทั้งพัทยาด้วยนะครับโซนพัทยาชลบุรีนะครับหรือกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยผมรับสอน2ที่นะครับผมก็ลองติดต่อเข้ามาดูครับผมนะไว้มาเรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับมีประโยชน์นะครูตั้มเนี่ยดูแล้วโอเคชอบเลยฝากกดไลค์ด้วยครับใครยังไม่ได้กด Subscribe ช่องนี้ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ